ชาคริตก่อนหน้านี้คุณขามีข่าวลือออกมาหนาหูมากว่าแม้สองคนนี้ขาเตียงเริ่มสั่นคลอนซะแล้วคุณ
ค่ะ ตึงตึง ตึงโอ้
มาครั้งนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงนะก็เลยพากันไปควงกันไปกระชับรักนะคะ
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะล่าสุดเนี่ยก็บอกเลยว่าน่าทำให้หลายๆคนเนี่ยนะที่คอยลุ้นคอยเชียร์ใจชื้นขึ้นมาบ้างเลยนะคะหลังจากที่ทั้งคู่นะบอกเลยว่าออกสตาร์ทด้วยความหวานโพสต์ภาพคู่ตั้งแต่วันออกเดินทางราวกับเป็นนี่เขาแซวว่าเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันค่ะจนถึง landing ถึง land ปลาดิบนะคะก็ค่อยๆจะทยอยส่งความมุ้งมิ้งโพสต์ภาพคู่บ้างภาพเดี่ยวบ้างที่ผลัดกันถ่ายแล้วก็แหมบอกเลยเนี่ยบรรยายคำแคปชั่นน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมของทั้งคู่ด้วย
อืม อืม
คุณขาบอกเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วก็หลายคนค่ะที่คอยให้กำลังใจอยู่เนี่ยเชื่อว่าทั้งสองคนต้องกลับมามีความรักที่สดใสใช้ไลกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็จับมือกันก้าวข้ามผ่านปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ถ้าบรรยากาศเป็นใจอาจจะมีของแถมติดไม้ติดมือมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะคุณ
จ้า ของแถมที่ว่านี่คืออะไร
ก็แบบ
ทายาทเบบีตัวน้อยอย่างนี้หรอคริสวุ้นจูเนียร์อย่างนี้เหรอคะ
ตามภาพใช่
โอ้ย
เนี่ยแหม
หวานมากเลยนะ
บอกเลยว่าทั้งคู่นะคะผลัดกันลงภาพของตัวเองแล้วยังมีภาพ
คือ
เป็นของกินด้วยนะคุณ
ใช่ถึงแม้ว่าจะลงภาพเดี่ยวกันแต่บอกเลยนะว่าเขามีเครดิตให้กันและกันด้วยคือแบบขอเครดิตอยู่ตลอดคุณวุ้นบอกว่าคุณดูแฮชแท็กเลยขอเครดิตอยู่ตลอดเลยคนนี้
ทั้งคู่เป็นทริปกิน เป็น ฝีมือถ่ายภาพไง มีตากล้องส่วนตัวน่าอิจฉา
เนาะแต่ว่าทริปของกินก็แบบแหมยั่วยวนน้ำลายเหลือเกินนะคุณนะ
เนื้อมันแทรกอย่างเงี้ยคุณเอ้ยอยากจะ
คุณนี่ก็แบบว่าขยี้แต่เช้าเลยหิวข้าวเลยเนี่ย
แหม เดี๋ยวจบได้เดี๋ยวจะไปกินเนื้อย่างปิ้งย่างมาแล้วคุณ